ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์ ผู้ซื้อหรือเพียงแค่คนที่ชื่นชมเทคโนโลยีและการออกแบบที่ยอดเยี่ยม คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Audi A แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นซีดานหรูระดับ flagship ที่ยังคงกำหนดมาตรฐานสูงสุดในโลกของยานยนต์หรูหรา Audi ได้ผลักดันขอบเขตของนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และ เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นรุ่นนี้เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยการออกแบบภายนอกของ เอ แปด สะท้อนถึงความสง่างามการปรับแต่งหน้าใหม่ที่เด่นชัดคือ กระจังหน้า single frame ที่มีความชัดเจนมากขึ้นไฟหน้าดิจิตอล matrix แอล อี ดี ที่เพรียวบางพร้อมลายไฟที่สามารถปรับแต่งได้ และช่องระบายอากาศที่ออกแบบใหม่ให้ทั้งความมีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์และความคมชัดในภาพลักษณ์ ด้านหลังยังได้รับการอัปเกรดด้วยไฟท้าย โอ แอล อี ดี ดิจิตอลที่มาพร้อมการแสดงผลที่มีลักษณะการเคลื่อนไหวใหม่ เพิ่มความหรูหราและความทันสมัยให้กับรถ ภายใต้ฝากระโปรงเครื่องยนต์ เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกขุมพลังหลายรูปแบบเพื่อรองรับความต้องการของผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน ขุมพลังพื้นฐานคือเครื่องยนต์ วี หก Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรพร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังประมาณ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สามร้อยหกสิบเก้า ปอนด์ฟุตสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะที่มากขึ้น รุ่น เอ แปด แอล หกสิบ ที เอฟ เอส ไอ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรให้กำลัง สี่ร้อยห้าสิบสาม แรงม้าทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลาน้อยกว่า สี่ วินาทีทุกรุ่นมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควอโทรและเกียร์อัตโนมัติ Tiptronic แปด สปีดซึ่งช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นคงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสาร เอ แปด เป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบหรูหราอย่างพิถีพิถัน การตกแต่งภายในได้รับการออกแบบอย่างละเอียดและใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังวาลโคนา ลายไม้จริง และแถบอลูมิเนียมความกว้างขวางเป็นจุดเด่นโดยเฉพาะในรุ่น เอ แปด แอล ที่มีฐานล้อยาวขึ้นซึ่งให้ห้องโดยสารด้านหลังที่กว้างขวางมากขึ้นและมีตัวเลือกเบาะหลังแบบ Executive ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันทำความร้อน ระบายอากาศ ลวดและที่วางเท้าที่สามารถให้ความร้อน ระบบ Infotainment เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Response สอง จอยังคงเป็นจุดเด่นของประสบการณ์ภายในรถ โดยมีหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วสำหรับการควบคุมหลักและหน้าจอขนาด แปดจุดหก นิ้วสำหรับการควบคุมอุณหภูมิและการตั้งค่าความสะดวกสบาย ทั้งสองหน้าจอให้ความรู้สึกตอบสนองที่แม่นยำและใช้งานง่าย Audi Virtual Cockpit Plus ให้จอแสดงผลดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่มีกราฟิกที่คมชัดและตัวเลือกการปรับแต่งที่หลากหลาย ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับประสบการณ์เสียงที่เหนือชั้นจากระบบเสียง Bang and Olufsen สาม ดี Premium ที่ให้เสียงที่ชัดเจนและลึกซึ้งทั่วทั้งห้องโดยสาร หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือชุดเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive พร้อมฟังก์ชันควบคุมการเลี้ยวตามเส้นทางช่วยให้การขับขี่กึ่งอัตโนมัติได้อย่างสะดวกสบายบนทางหลวง การกันสะเทือนเชิงพยากรณ์เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางเทคโนโลยี โดยใช้กล้องที่ติดตั้งที่ด้านหน้ารถเพื่อตรวจสอบสภาพถนนและปรับการหน่วงล่วงหน้าของแต่ละล้อ ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบการมองเห็นในเวลากลางคืน และการช่วยเหลือในการข้ามทางแยกเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ จากมุมมองด้านเทคโนโลยี เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รองรับการอัปเดตแบบ Over the Air การรับรู้เสียงธรรมชาติ และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังยังไม่ถูกละเลย ด้วยหน้าจอความบันเทิงหลังเบาะและแท็บเล็ตรีโมทที่ช่วยให้การปรับอุณหภูมิและสื่อบันเทิงสะดวกยิ่งขึ้น Audi เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่พาผู้คนไปยังจุดหมายเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกถึงการแสดงออกทางสไตล์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะนั่งหลังพวงมาลัยหรือนั่งเป็นผู้โดยสารในเบาะหลัง เอ แปด มอบประสบการณ์การขับขี่และการนั่งที่ยอดเยี่ยม นี่คือรีวิวจาก FH Auto Review ของเราที่จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความล้ำหน้าของ Audi เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์และข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณสนใจ ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้สำหรับการวิเคราะห์เชิงลึกและข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโลกของยานยนต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่หลงใหลในรถยนต์ ผู้ซื้อหรือเพียงแค่คนที่ชื่นชมเทคโนโลยีและการออกแบบที่ยอดเยี่ยม คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึง Audi เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นซีดานหรูระดับ flagship ที่ยังคงกำหนดมาตรฐานสูงสุดในโลกของยานยนต์หรูหรา Audi ได้ผลักดันขอบเขตของนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง และ เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นรุ่นนี้เป็นการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยการออกแบบภายนอกของ เอ แปด สะท้อนถึงความสง่างามการปรับแต่งหน้าใหม่ที่เด่นชัดคือ กระจังหน้า single frame ที่มีความชัดเจนมากขึ้นไฟหน้าดิจิตอล matrix แอล อี ดี ที่เพรียวบางพร้อมลายไฟที่สามารถปรับแต่งได้ และช่องระบายอากาศที่ออกแบบใหม่ให้ทั้งความมีประสิทธิภาพทางอากาศพลศาสตร์และความคมชัดในภาพลักษณ์ ด้านหลังยังได้รับการอัปเกรดด้วยไฟท้าย โอ แอล อี ดี ดิจิตอลที่มาพร้อมการแสดงผลที่มีลักษณะการเคลื่อนไหวใหม่ เพิ่มความหรูหราและความทันสมัยให้กับรถ ภายใต้ฝากระโปรงเครื่องยนต์ เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกขุมพลังหลายรูปแบบเพื่อรองรับความต้องการของผู้ขับขี่ที่แตกต่างกัน ขุมพลังพื้นฐานคือเครื่องยนต์ วี หก Turbo ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ให้กำลังประมาณ สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า และแรงบิด สามร้อยหกสิบเก้า ปอนด์ฟุตสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะที่มากขึ้น รุ่น เอ แปด แอล หกสิบ ที เอฟ เอส ไอ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Turbo คู่ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง สี่ร้อยห้าสิบสาม แรงม้า ทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลาน้อยกว่า สี่ วินาทีทุกกรุ่นมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อควอโทรและเกียร์อัตโนมัติทิปโทรนิก แปด สปีดซึ่งช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและมั่นคงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสาร เอ แปด เป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบหรูหราอย่างพิถีพิถัน การตกแต่งภายในได้รับการออกแบบอย่างละเอียดและใช้วัสดุคุณภาพสูง เช่นหนังวาลโคนา ลายไม้จริง และแถบอลูมิเนียมความกว้างขวางเป็นจุดเด่นโดยเฉพาะในรุ่น เอ แปด แอล ที่มีฐานล้อยาวขึ้นซึ่งให้ห้องโดยสารด้านหลังที่กว้างขวางมากขึ้นและมีตัวเลือกเบาะหลังแบบ Executive ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันทำความร้อน ระบายอากาศ นวดและที่วางเท้าที่สามารถให้ความร้อน ระบบ Infotainment เอ็ม เอ็ม ไอ Touch Response สอง จอยังคงเป็นจุดเด่นของประสบการณ์ภายในรถ โดยมีหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วสำหรับการควบคุมหลักและหน้าจอขนาด แปดจุดหก นิ้วสำหรับการควบคุมอุณหภูมิและการตั้งค่าความสะดวกสบาย ทั้งสองหน้าจอให้ความรู้สึกตอบสนองที่แม่นยำและใช้งานง่าย Audi Virtual Cockpit Plus ให้จอแสดงผลดิจิตอลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่มีกราฟิกที่คมชัดและตัวเลือกการปรับแต่งที่หลากหลาย ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับประสบการณ์เสียงที่เหนือชั้นจากระบบเสียง Bang and Olufsen สาม ดี Premium ที่ให้เสียงที่ชัดเจนและลึกซึ้งทั่วทั้งห้องโดยสาร หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือชุดเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ล้ำสมัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive พร้อมฟังก์ชันควบคุมการเลี้ยวตามเส้นทางช่วยให้การขับขี่กึ่งอัตโนมัติได้อย่างสะดวกสบายบนทางหลวง การกันสะเทือนเชิงพยากรณ์เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางเทคโนโลยี โดยใช้กล้องที่ติดตั้งที่ด้านหน้ารถเพื่อตรวจสอบสภาพถนนและปรับการหน่วงล่วงหน้าของแต่ละล้อ ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกสภาพถนน ระบบการมองเห็นในเวลากลางคืน และการช่วยเหลือในการข้ามทางแยกเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการขับขี่ จากมุมมองด้านเทคโนโลยี เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รองรับการอัปเดตแบบ Over the Air การรับรู้เสียงธรรมชาติ และการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังยังไม่ถูกละเลย ด้วยหน้าจอความบันเทิงหลังเบาะและแท็บเล็ตรีโมทที่ช่วยให้การปรับอุณหภูมิและสื่อบันเทิงสะดวกยิ่งขึ้น Audi เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่พาผู้คนไปยังจุดหมายเท่านั้น แต่ยังทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกถึงการแสดงออกทางสไตล์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะนั่งหลังพวงมาลัยหรือนั่งเป็นผู้โดยสารในเบาะหลัง เอ แปด มอบประสบการณ์การขับขี่และการนั่งที่ยอดเยี่ยม นี่คือรีวิวจาก FH Auto Review ของเราที่จะช่วยให้คุณเข้าใจถึงความล้ำหน้าของ Audi เอ แปด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์และข้อมูลเชิงลึกจากผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับยานยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ที่คุณสนใจ